เมื่อโลกไร้แสง แห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรม มักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอนะครับที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับก็ถือว่า เป็นเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ นะครับเพื่อสืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนาน นะครับเอาละวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมีดด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดยุคต้นที่มีความสวยงามมากๆนะครับ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็เป็นมีดของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล นะครับ ถือว่า เป็นมีดหลวงพ่อสมัยที่ หลวงพ่อท่านมีโรงตีมีดที่วัดเลย นะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องได้ชมได้ดูได้สัมผัสกัน นะครับเพราะว่า ประวัติมีดเล่มนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าผมก็ได้มาจาก ชาวบ้าน ที่มีภูมิลำเนาอยู่แถว อำเภอตาคลี นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือเป็นว่า เป็นมีดที่มีประวัติความเป็นมาที่ดีนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมกันเลยดีกว่า นะครับเนี่ย นะครับเป็นฝักไม้ที่ มีความแห้งมากๆนะครับแล้วก็โบราณ นะครับ พี่น้องก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับก็เรียกว่า เก่าในเก่านอกนะครับความแห้งของไม้ความคลาสสิก นะครับแล้วก็ ได้นำไปรัดหวายใหม่นะครับเนี่ย นะครับจะชัดเจนมากเลย นะครับไม้ก็มีแต่ความแห้งนะครับไม่มียางเบามากๆนะครับ แม้รัดเดิมก็ชำรุดตามกาลเวลานะครับนี่ก็ได้นำไปรัดหวายใหม่ก็ ถือว่าสวยงามและก็มีความเข้มแข็งมากๆนะครับ ชัดเจนเลยนะครับอันนี้ นะครับสัมผัสแล้วก็ถือว่าคลาสสิกนะครับ สบายตาสบายใจมีความเข้มขลังมากๆนะครับ นะครับนี่ก็เป็นส่วนของฝักมีดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ดู ส่วนของมีดกันเลยดีกว่านะครับ นะครับเสมาเปลวเพลิง นะครับร่องเลือดลึกคาบไข่ความเป็นธรรมชาติชัดเจน นะครับแล้วก็ ลาย เป็น เขาเรียกว่า เล็บจิก เล็บคว่ำเล็บหงายนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งมากๆนะครับ แล้วก็เป็น เสมาจัวโบสถ์นะครับที่ชัดเจน แล้วก็ลายกนกช่อฟ้า นะครับเนี่ย มีการเล่นลายบนสันมีดนะครับ ชัดเจนเลย นะครับนี่แหละก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มีดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ คาบไข่ ธรรมชาตินะครับเหล็กโบราณมากๆเลย นะครับเนี่ย ชัดเจนนะครับแล้วก็เหล็ก โลหะนะครับคาบไข่ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ ตรง กันมีดหรือว่าสะโพกมีดนะครับ นี่ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับถือว่า เป็นมีดโบราณที่ธรรมชาติมากๆนะครับ สัมผัสแล้วก็ถือว่ามีความคลาสสิกนะครับ นะครับ หลวงพ่อรุ่งก็ถือว่าเป็น หนึ่งในตำนานนะครับที่ สร้างมีดแล้วก็โด่งดังและก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับถือว่าเป็นปฐมบทของมีดนะครับที่ เป็นครูบาอาจารย์ที่สร้างมีดอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับเนี่ย นะครับผมก็จะเน้นซูมให้ ทุกท่านได้ชมได้สัมผัสด้วยสายตาของท่านเองให้มากที่สุดนะครับ เมื่อเราพิจารณา ความเก่า นะครับคราบไข่ต่างๆเราก็จะมองเห็นชัดเจนเลย นะครับว่า เป็นมีด ยุคต้นที่สัมผัสแล้วก็ มีความคลาสสิกสวยงามนะครับ เนี่ย ก็ต้องขอรบกวนพี่น้องทุกท่านนะครับในแต่ละคลิปวิดีโอก็ จะขอ รบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านประมาณ10กว่านาทีนะครับไม่เกินนี้ นะครับเพราะว่าบางทีบางท่านก็ต้อง ทำมาหากินนะครับเลี้ยงชีพผมก็เข้าใจนะครับ บางทีบางท่านก็ไม่อาจจะ มีเวลาเข้ามาดูนะครับผ่านๆไป ก็ ถือว่าสำหรับผมแล้วก็ จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชม ได้เห็นได้สัมผัสกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ เนี่ย นะครับมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีความ คลาสสิกสวยงามนะครับเป็นมีดขนาดพกพา ที่ดูง่ายๆนะครับ ชัดเจนมากนะครับ คาบใครความเป็นธรรมชาตินะครับ ยิ่งสัมผัสยิ่งมอง ยิ่งคลาสสิกนะครับดูง่ายมากๆเลย นะครับนี่ชัดเจนพี่น้องก็จะได้เห็นนะครับเป็นนี่มีดขนาดพกพา ความยาว 9 นิ้วรวมด้ามและฝัก นะครับ ถ้าจะกล่าวถึงพุทธคุณของ ครูบาอาจารย์แล้วนะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลเกี่ยวกับมีดนะครับก็ เมื่อเรามี พกไว้หรือเก็บไว้ที่บ้านนะครับที่หิ้งพระก็ จะทำให้ บ้านเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ สมาชิกหรือว่า บุคคลในครอบครัวนะครับก็จะมีความรักความสามัคคีด้วยบารมีคำธรรมของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ กิจการก็จะรุ่งเรืองนะครับทำมาค้าขึ้น นะครับนี่แหละบารมีของหลวงพ่อนะครับ ก็ถือว่า เป็นตำนานของ พระอริยสงฆ์อีกท่านหนึ่งนะครับที่ โด่งดังและมีความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับมีดหมอนะครับ ชัดเจนตามนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่ต้องการ พูดคุยกันโดยตรงก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับ เพราะว่าการสื่อสารบางทีเนาะ มันก็ถือว่าสำคัญนะครับเมื่อเราได้พูดคุยทักทายกันแล้วก็ ทุกอย่าง จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ นะครับก็เหมือนมีดเล่มนี้แหละยิ่งดูยิ่งสัมผัส ยิ่ง คลาสสิกความเก่าความเป็นธรรมชาติก็จะ ชัดเจนมากนะครับ นะครับ นี่โลหะหรือว่าใบมีดนะครับนี่คาบคายความเป็นธรรมชาติ คลาสสิกนะครับเป็นเหล็กโบราณที่ แห้งมากๆนะครับ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับเหมือนที่ผมบอก ที่เบอร์โทร 0979991983 นะครับ ID Line ก็เบอร์เดียวกัน นะครับ นะสวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ EP หน้านะครับท้ายสุดท้ายนะครับก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ